อันนี้ก้อยเนื้อพี่น้อง คำใหญ่ๆ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องปายสู้ขู่สู้คนครับผมมื้อนี้ลมเย็นๆพี่น้องผมพาพี่น้องมา กิน ก้อยเนื้อนะพี่น้องก้อยเนื้อสุกๆนะพี่น้องครับผม กับตำเห็ดนางฟ้าครับผม กับ ผักบัวครับผมผักบัว อ้าวมื้อนี้พอครับบ่าวนัดเนาะครับเนาะกับผมพา บ่าวนัดฮักนัด ชาแนลนะครับ กับมาอยู่กับบรรยากาศทงไฮทงหน้าคือเก่าครับผม สำหรับสำหรับมื้อนี้นะครับก่อนสิรับชมนะครับ กะก่อนสิไปกินกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บ่าวนัดด้วยครับเด้อเพื่อที่สิบ่พลาดคลิป กดกระดิ่งนำนะเพื่อที่บ่พลาดคลิปต่อต่อไปนะครับอ้าวบ่หยังไรครับผมกินเลยพี่น้องข้าวเหนียวข้าวเหนียว ห่อหนึ่งพี่น้อง บ่าวนัดเฮ็ดแบบขมๆเลยพี่น้อง บ่กล้ากินดิบพี่น้องคันกินดิบก็คือสิ พี่น้องคือสิมักอยู่เนาะพี่น้องเนาะกินดิบเนาะ ลองเบิ่งก้อยนี่ก็เนาะ ตำเห็ดนางฟ้าพี่น้อง มันก็สิหืนๆน้อยนึงนะพี่น้องของบัว บ่เข้ากันปานใดแต่ว่าก็ไข่แน่อยู่พี่น้องไข่ก็บ่มีผัก ตำ ตำเห็ดนางฟ้า อันนี้ก้อยเนื้อพี่น้อง คำใหญ่ๆ อืม เบานันหิวข้าวแห้ง แซ่บ ลมเย็นสวยๆพี่น้อง อยู่ตรงไฮตรงหน้า บรรยากาศข้างๆก็ รถแล่นไปมาพี่น้อง มื้อนี้บ่าวนัดกับ เอาเมนู กลืนน้ำลายมาสู่พี่น้องเบิ่ง คือเก่า มันคือเสร็จ มันคือล้างบ่ออก หายก็วาซาบิพี่น้องขึ้น ออกออกหูดังเลย แซ่บหลายพี่น้องแซ่บหลาย ทำยังไง อืม ขาดแตงเนาะพี่น้องเนาะ เขาก็งามงามพี่น้อง เขาก็งามงามเขียว มันกำลังสีทองนะพี่น้องเขากำลังสีทอง อืม มีหอดผักขี้ริ้วพี่น้อง บ่าวนั่นก็บ่เคยลาบโอ้ยบ่เคยก้อยหรอก เฮ็ดกินบ้องเบิ่ง ก็ใครแน่เด้อพี่น้อง สงสัยปรุงปรุงถูกสูตรบ่ยัก แซ่บเด้อ เสียงรถดังก็ขออภัยเด้อพี่น้องเด้ออยู่ อยู่ทางรถ ขอโทษขออภัยพี่น้อง ผ้าขี้ริ้วจักหน่อยดูพี่น้อง หืม บ่เบิดจ่อยพี่น้อง ก็ได้เวลาสมควรแล้วเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวนัดก็ เฮ็ดคลิปมาบ่ได้กิน ก้อยจักเทื่อก็เลยจัดก้อยเลยแซ่บถึงใจพี่น้อง ตำเห็ด ตำเห็ดนางฟ้าแซ่บ ใส่ปลาทู ก็ถือว่าโอเค บอกเลย ก้อยเนื้อ ตำเห็ดนางฟ้า จังสี่เลยพี่น้องบ่าวนัดมักหลายแซ่บหิวนำนะพี่น้องแซ่บแซ่บยอมรับว่าแซ่บ กินกับบรรยากาศท่งนา อ้าวสำหรับมื้อนี้นะครับ บ่าวนัดครับ ขอตัวลาเนาะครับเนาะไว้พ้อกันใหม่ในโอกาสหน้า กะฝากพี่ฝากน้อง ซอยเป็นกำลังใจให้บ่าวนัดนำเด้อครับเด้อ บ่าวนัดก็ ดีใจ ที่พี่น้อง ให้กำลังใจบ่าวนัดเนาะครับเนาะโดยการกดไลค์กดแชร์ ฝากกดกระดิ่งนำเด้อพี่น้องเด้อเพื่อที่สิบ่พลาดคลิปต่อไปของบ่าวนัดนะครับนะ อ่ะสำหรับมื้อนี้บ่าวนัดขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ